ทุกคน วันนี้มาดูกายกรรมเปียงยางนะคะ <laughs> โอ้ย วันนี้เข้าเมืองมานะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปที่ร้านตรงที่ลิงเกาะอยู่นะคะ <laughs> แล้วทีเนี้ย ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องไปรับรูปแล้วนะคะ ก็เลยจะไปเอายังไงอะ เพราะกลัวมันโดดลงมาใส่นะ ดูสิคะ ร้องกันใหญ่เลยอะ <laughs> อุ๊ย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  อุ๊ย ตีกันแล้วอะ เห็นไหมคะเนี่ย <laughs> อยู่หน้าร้านเลยอะ โอ้ย มีคนเดินเข้าไปในร้านได้ด้วย โอ้ย เพื่อนๆ ดูนะ มันน่ากลัวนะ ดูดิ เนี่ย เล่นเหมือนแบบโยนชิงช้า โอ้ย เอาเกาอีก นี่นี่นี่ข้างบนก็กำลังลงมาแล้วนี่ นั่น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  <laughs> ชื่อลิงนะคะ ก็ลิงสมชื่อนะคะ <laughs> เอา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  เอา ตายเป็นอะไร อ่ะ เอาเอาเอานี่ก็ลงรูดรูดเลยลูก เอา <laughs> เอารูดลงมารูดรูด อ่ะ ตามกันลงมาแล้ว อ่ะ รูดรูดรูด <laughs> เฮ้ย เขาเห็นอะไรอ่ะ เออ เขาได้อะไรด้วย ขวดน้ำ อ้าว หายไปแล้ว อันนี้ทำอะไรล่ะ เดินเช็คอะไรล่ะ <laughs> อันตรายมากนะคะ อ่ะ ลงละ ลงละ เพราะไอ้ด้าเคยโดนเขาขโมย ไม่ใช่ขโมยอะ คือแบบเขากระชากของที่เราถือมานะคะ นั่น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  ปีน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  <laughs> โอ้ย สุดยอด เขาก็แบบเราซื้อนมเปรี้ยวนะคะ จะเอาไว้กินที่บ้านนะคะ แล้วหิ้วใส่ถุงเมื่อก่อน ไม่รู้นะคะว่าห้ามหิ้วนะคะ แบบใส่ถุงอะไรที่มันพะรุงพะรังอย่างเงี้ย ปรากฏว่า <laughs> พอเขาเห็นนะคะ โอ้โห มาจากไหนไม่รู้นะคะ เป็นร้อยตัวนะคะ <laughs> แล้วไอด้าก็เลยต้อง คือแบบเขาก็ดึงไปเลยนะคะ เป็นแบบ คือเป็นโหลอะแล้วดึงไปแล้วเขาก็ไปแบ่งกันกินอะ <laughs> ฉลาดมากๆนะคะ